ลงคลิปปุ๊บมีปฏิสัมพันธ์ปั๊บเพื่อนๆสงสัยใช่ไหมคะว่าเขาทำกันยังไง สวัสดีค่ะเพจสร้างเงินในอากาศค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะโพสต์ปุ๊บมีปฏิสัมพันธ์ปั๊บมันเป็นยังไง คืออันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่า แต่มันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเราคิดว่าเพจเราโตขึ้นเร็วกว่าปกติ คือทุกครั้งที่เราโพสต์คลิปอะ20-30วิวแรกอะเราเอง เราจะเข้าไปนั่งดูมันอยู่อย่างนั้นแหละ เพื่อให้คลิปเราวิ่ง อันนี้ไม่รู้นะว่าเราคิดไปเองหรือเปล่า เราจะกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ตัวเอง ลองสังเกตดูว่าเมนแรกอะเราจะเป็นคนเม้นเม้นอะไรก็ได้ เม้นเม้นไปเหอะ เพราะ Facebook เขาไม่ได้มีกฎข้อห้ามนะว่าไม่ให้ดูคลิปตัวเอง ไม่ให้คอมเมนต์ให้ตัวเอง ในโพสต์เราเขามีอะไรให้กดเรากดหมดอะกดไลค์กดคอมเมนต์ แล้วสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำก็คือ การแชร์ค่ะ แชร์ออกไปเลย แชร์ออกไปให้โลกรู้ว่าเรายังยืนอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนว่างก็ลองเอาเทคนิคเราไปใช้ดูได้นะคะเผื่อมันจะได้ผล แต่เราก็ไม่การันตีนะว่ามันได้ผลอะเราแค่บอกว่าเราทำ